ถึงแม้ว่าเมืองเยรูซาเล็มกรุงเยรูซาเล็มนั้นเป็น จุดนคร ศักดิ์สิทธิ์สำหรับทั้งสามศาสนา คือทั้งศาสนาจูดาห์ของชาวยิว คริสต์และมุสลิม สามศาสนานั้นศาสดา ล้วนแล้วแต่ มีกิจกรรมสำคัญที่นครเยรูซาเล็มทั้งสิ้น ฉะนั้นน่าจะเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ที่สามศาสนาจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และถึงแม้จะนับถือพระเจ้าคนละองค์ แต่ก็คงจะต้องส่งเสริมการทำความดี เพราะทุกศาสนานั้นสอนให้คนมีเมตตากรุณาต่อกัน สอนให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ สอนให้คนเคารพในจิตวิญญาณ แต่กลายเป็นจุด ที่กระตุ้นความเกลียดชัง การต่อสู้ การฆ่าฟันกันอย่างไร้มนุษยธรรม นี่เป็นภาพจากศิลปินแบนสกี้ครับ ฝ่ายหนึ่งคือเด็กอิสราเอล และมันมีรั้วกั้นอยู่ เป็นรั้วลวดหนามของสงครามด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนั่นคือเด็กปาเลสไตน์ ถ้าเด็กสองคนได้มาคุยกัน เด็กสองคนนี้จะสนทนากันว่าอย่างไร